นะคะเมื่อสักครู่นี้ก็เตรียมปลูกนะคะ ลงดินเอาหญ้าเอาอะไรออกแต่ตอนนี้คุณลุงก็เริ่มปลูกแล้วนะคะ ปลูกแล้วเดี๋ยวป้าจะไปเป็นผู้ช่วยโดยการขนต้นไม้มาน้องไหมทองไม่ต้องช่วย ไหมทองไม่ต้องช่วยนะคะ ไหมทองไม่ต้องช่วยคุณตาเลย ไหมทองไม่ต้องช่วยเลยนะคะ เดี๋ยวอันที่ไม่ค่อยสวยเอาไว้ก่อน ปลูกไอ้ที่มันสวยๆก่อน ปลูกต้นสวยๆที่คิดว่ามันน่าจะรอดก่อนเนาะ อันนี้ก็ไม่รู้หักหรือยัง คุณลุงลองดูต้นนี้มันยังอยู่ไหมคะ เผื่อมันยังอยู่เอาออกก่อนเลยมันจะหัก
เยอะ
ยังอยู่ไหมเอ่ยหรือว่าคอหักแล้วยังอยู่ใช่ไหม โอเคยังอยู่ เดี๋ยวจะพยายามหาเลือกต้นสวยๆมาให้ปลูกก่อน ร่วมด้วยช่วยกันนะคะปลูกต้นไม้วันนี้ป้ากับลุง จะ เปลี่ยนแกลนดิโอลัสจากกระถางลงดินนะคะเพราะว่ามันไม่งามและมันก็ตายเยอะแล้วด้วยค่ะ คงจะแห้งแล้งแล้วก็รากบางทีเราไม่ได้รดน้ำมันตายเร็วนะคะแต่ว่าถ้ามันอยู่ในพื้นดิน ถ้ารากเดินลงไปในดินน่าจะอยู่ได้ดีกว่า ก็เลยตัดสินใจนำแกลนดิโอลัสมาลงดินนะคะ โอ้ยคุณลุง ระวังมันจะคอหักจากไอ้หนอ จากหัวมัน ถ้าเรามันหักจากหัวก็จะไม่รอดค่ะ คุณลุงอย่าถี่เกินไปเนอะ
เออบ่ทีดอก
เอาห่างๆพองาม
บ่ทีดอก
ตรงนี้ก็เลยจะเป็นแปลงแกรนดิโอรัสนะคะแกรนดิโอรัส อันนี้คุณลุงต้นนึงเห็นไหมนั่น เอาแล้วเอาดินออกเลย จะได้เก็บกระถางได้ นะ
ใส่ไว้นะ ใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋าหน่อย
เสื้อ
มันจะเสียมันจะหล่นหายคุณลุงก้มๆเงยๆเอามาเลย มาเดี๋ยวเก็บให้ ก้มๆเงยๆเดี๋ยวมันจะหาย ใส่กระเป๋านี่ โอ้กว่านะคะ โอเค ไม่รู้ว่าอยู่ในนี้นะคะ คุณลุงก็ลง เดี๋ยวได้ค่ะ
ไม่เทใส่เอาเดี๋ยว จังเท
ไม่มันจะได้เก็บกระถางออกจาก มันเกะกะไงคะ เก็บของเลย มันเยอะมันจะได้มีพื้นที่ที่ดิฉัน
อืม
ที่ดิฉันจะเอามาวางไง
แหม
เนี่ยเห็นไหมที่ดิฉันจะมาวางมันไม่มีพื้นที่ ก็เลยต้องเก็บออกเลย ไม้นี่ก็เอาออกรวบรวมกันไว้เลย อันนี้ตอนนี้นะคะ ป้ากับลุงก็กำลังช่วยกันปลูกดอกไม้ พอดีฝนมาเมื่อวานนี้ ดินมันก็เลยชุ่มนะคะ ดินก็เลยได้มีความเปียกชุ่มพอดีเลยออกพร้อมเลยนะคะคุณลุง เชื่อเหอะมันจะได้เก็บเลย
อืม เก็บระวังเนาะ
เห็นไหม ดิฉันก็จะได้มีที่วางไงคะ นอกจากกระถางแล้วก็ต้องเก็บไม้นะคะไม้ค้ำยัน เก็บไว้ใช้ประโยชน์อีกนะคะเผื่อเราได้ปลูกอะไรอีกมัน ไม่แน่ ป้าก็เจออะไร น่าสนใจป้าก็เอามาเรื่อยแหละ ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างก็ นะคะไม่เป็นไร อันนี้ก็เหลือน้องไหมทองออกก่อนยายจะดุแล้วนะคราวนี้ ไหมทองออกก่อนเลยออกก่อนเลยนะคะ ออกก่อนเลยค่ะ ออกมาออกมา มันเกะกะขวางทางนะลูกเดี๋ยวมันจะทำดอกไม้ยายหักนะคะ
อืม
ไหมทองลูกแม่ ไม้ทองก็อยากช่วย ไม้ทองก็อยากช่วยแต่ไม้ทองช่วยไม่ได้หรอกลูก ไม้ทองถอยก่อนนะคะ ไม้ทองถอยก่อนนะลูกนะ คุณลุงช่วยรับไปวางหน่อย ที่ไหนสะดวก
เดี๋ยวข้างนี้ก็
อันนี้นะคะป้าก็จะค่อยๆเล็มหญ้าออก ไว้สำหรับที่จะปลูกอ้อมมาทางด้านนี้ด้วย นั่นแหละ เอาออกมาเลยทิ้งออกมาเลย โอ้โหหญ้าก็กำลังขึ้นงามมากเลย หญ้าที่เป็นวัชพืชที่เราไม่ต้องการก็จะงามมากเลยนะคะเนี่ย โอ้ มันต้องเอาหญ้าออกไปด้วย แล้วก็ค่อยๆปลูกไปอันไหนเน่าหักแล้วไม่เอาค่ะคุณลุง
เน่า ขาด
ใช่
หัวมันลง
หัวก็ไม่ค่ะ ไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดหน่อแล้วหัวนั้นก็คือหมดสภาพเน่าไปแล้ว
ลองเบิ่ง
ก็แต่ไม่ใช่ เรารู้เหมือนหัวของดอกกระเจียวที่อยู่ใต้พื้นพอถึงฤดูกาลที่หน่อมันเกิดแล้ว หัวมันก็จะเปื่อยไปจนกว่าถึงฤดูกาลที่มันแก่มันก็ลงหัวใหม่อีกที ตระกูลเดียวกันกับพวกหอมกระเทียม มันจะเป็นพวกหัวนี่ เหมือนกันเลยนะคะ เราต้องระวังด้วย ถ้าเกิดหน่อแล้วก็หัวจะไม่มีประโยชน์เลยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเปื่อยเน่าไป ไม่งอกอีก ว่างั้นเถอะ ถ้ามันงอกเป็นหน่อออกมาแล้ว หัวที่เหลืออยู่ก็จะเน่าเสียหายไปมันก็จะไม่งอกอีกจนกว่าต้นจะแก่ แต่ถ้าหลุดออกจากต้นแล้วก็คือทิ้งเลยนะคะ มันไม่มีประโยชน์นะคะ อันนี้ก็ยังปลูกไปเรื่อยๆ จะดูว่าจะไปเอาตรงไหนนะคะ